สื่อกัมพูชารายงานวิกฤตเศรษฐกิจในลาวกำลังลุกหนักคนกัมพูชาบอกว่าอ้าวเหมือนบ้านเราเลย โดยสื่อดีเด่นแห่งชาติของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับเขาได้รายงานข่าวเอาไว้ว่าลาวอาจเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงโดยวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศของลาวนั้นทำให้เศรษฐกิจในประเทศเกือบจะพังทลายในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดอย่างจีนได้เพิ่มอิทธิพลในการต่อรองและเรื่องของการรับค่าเงินของลาวที่มีค่าตกต่ำอย่างหนักจนทำให้สินค้าโภคภัณฑ์มีราคาสูงขึ้นเนื่องจากปัจจัยหลักเกิดจากการขาดดุลการค้าของลาวที่ต้องพึ่งพาการซื้อเชื้อเพลิงจากต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยแต่วิกฤตเศรษฐกิจนี้จีนก็ได้เข้ามาช่วยอุ้มและช่วยเหลือในเรื่องของพลังงานและส่งผลกระทบต่อสินค้าไทยที่เคยส่งออกมายังลาวผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวว่าวิกฤตเศรษฐกิจในลาวได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของคนลาวเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อได้ผลักดันให้สินค้าโภคภัณฑ์มีราคาสูงขึ้นเนื่องจากลาวนำเข้าสินค้าเหล่านี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเชื้อเพลิงจากประเทศไทยวิกฤตดังกล่าวได้สร้างปัญหาความมั่นคงทางอาหารและส่งผลกระทบต่อรายได้ของประชาชนที่ไม่พอต่อการดำรงชีวิตในขณะที่นายจ้างโรงงานอุตสาหกรรมก็พยายามที่จะไม่ขอขึ้นเงินเดือนให้กับแรงงานของลาวทำให้คนลาวจำนวนมากพยายามที่จะเข้าไปทำงานในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายวิธีแก้ปัญหาของรัฐบาลลาวคือนำเข้าน้ำมันจากจีนแทนเนื่องจากบริษัทน้ำมันของจีนตกลงที่จะรับเงินกีบของลาวซึ่งต่างจากการซื้อน้ำมันจากประเทศไทยที่เลือกรับเฉพาะเงินสกุลดอลลาร์เพราะประเทศลาวเองขาดแคลนเงินสกุลดอลลาร์และเงินบาทหนี้สาธารณะในประเทศลาวเพิ่มขึ้นเนื่องจากการขาดแคลนเงินดอลลาร์เพื่อชำระหนี้ต่างประเทศรวมถึงราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนับตั้งแต่มีสงครามในยูเครนดังนั้นลาวจึงเป็นผู้นำเข้าเชื้อเพลิงรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยขณะเดียวกันลาวกำลังเผชิญปัญหาเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างมากเนื่องจากต้องพึ่งพาน้ำมันนำเข้าของประเทศไทยลาวจึงต้องซื้อสินค้าในราคาที่สูงมากจนทำให้คนลาวขาดแคลนน้ำมันปัญหาอีกประการหนึ่งคือกำไรจากการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเมื่อเงินกีบอ่อนค่าลงอย่างมากจึงมีการเก็งกำไรเงินตราระหว่างประเทศเพื่อหากำไรและทำให้เงินกีบยิ่งอ่อนค่าลงไปอีกจนรัฐบาลลาวต้องเร่งไล่ปิดร้านรับเปลี่ยนแลกเงินที่ผิดกฎหมายและเปลี่ยนรัฐมนตรีที่ดูในเรื่องของการแลกเปลี่ยนค่าเงินทันทีหนี้ของคนลาวส่วนใหญ่มาจากการนำเข้าพลังงานซึ่งคิดเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งหมดลาวจึงต้องแก้ไขปัญหาด้วยการหันไปนำเข้าน้ำมันจากจีนซึ่งเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของลาววิกฤตเศรษฐกิจในลาวไม่เพียงแต่ทำให้ลาวจำนวนมากต้องหนีเข้ามาทำงานในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังนำไปสู่อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกด้วยเนื่องจากได้รับผลกระทบจากภาวะหนี้ที่ผ่านมา ครับและนั่นก็เป็นการรายงานจากสื่อของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับซึ่งเขาได้นำเอาข่าวนี้ไปโพสต์ไว้ในเพจของเขานะครับแต่ถึงแม้จะเป็นเรื่องระหว่างลาวจีนและไทยที่เขาได้นำเสนอไปแต่ประชาชนชาวกัมพูชาเองกลับมองว่านี่ก็เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในประเทศของพวกเขาเหมือนกันทำไมสื่อในประเทศของเขาถึงไม่ตีแผ่เรื่องแบบนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้บ้างนะครับโดยท่านแรกครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากัมพูชาก็เป็นเหมือนลาวนั่นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าอีกหน่อยกัมพูชาก็จะแย่กว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าแล้วเขมรของเราล่ะว่าอย่างไงบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากัมพูชาของเราก็เป็นเหมือนกันแหละคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าอีกไม่นานกัมพูชาก็จะเป็นแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าแล้วกัมพูชาเราล่ะทำไมไม่เอาเรื่องราวของประเทศตัวเองมาตีแผ่บ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะไปลงข่าวของประเทศอื่นน่ะควรดูเรื่องราวของประเทศตัวเองก่อนนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าลาวซื้อน้ำมันจากประเทศไทยประเทศไทยก็ซื้อไฟฟ้าจากประเทศลาวคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขมรของเราน่ะไม่หนักเท่าไหร่หรอกอดทนทรมานอีกนิดหน่อยนะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็บอกว่าไม่เคยออกอากาศเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาของเราเลยทุกวันนี้เรากับลาวก็ไม่ได้ต่างกันหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าแล้วเศรษฐกิจของประเทศเราล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเขมรก็เหมือนเดิมไม่ใช่แค่ลาวเขาน่าจะหมายถึงเขมรก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่ประเทศลาวนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่าเราก็เกือบจะเหมือนลาวแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสยามคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมไม่ออกอากาศเรื่องของประเทศตัวเองบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าไม่นานหรอกเดี๋ยวกัมพูชาของเราก็จะเป็นเหมือนลาวหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าทำไมคนเขมรของเราถึงไม่ยอมมองประเทศตัวเองในทางที่ดีเลยนะหลังจากนั้นก็มีคนมากดขำเต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นพวกที่นิยมรัฐบาลอย่างหนักนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกเราควรเรียนรู้จากประเทศไทยนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าไปพูดเรื่องประเทศอื่นเลยพูดเรื่องประเทศของเราดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ามัวแต่ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศอื่นรู้ไหมคนเขมรของเราน่ะครวญครางร้องไห้กันทุกวันอยากเห็นผู้นำเอาใจใส่ประชาชนมากกว่านี้ไม่ใช่เอาแต่ใช้อำนาจคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าลาวน่ะติดกับจีนอย่างน้อยเราก็ยังมีลาวคอยกันเราไว้อยู่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพูดเลยนะหัวใจกูเนี่ยแทบสลายแต่กูไม่กล้าพูดมันออกไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเหล่านี้เวียดนามกำลังได้รับประโยชน์คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าหลังเลือกตั้งเขมรทุกอย่างจะดีขึ้นทุกอย่างจะปรับราคาตอนนี้ข้าวก็ขึ้นราคาแล้วส่งผลดีต่อชาวนาแต่คนจนที่แท้จริงคือคนที่ไม่ใช่ชาวนาคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าตอนนี้กัมพูชาไม่ได้เป็นปัญหาเหมือนลาวนะได้โปรดเข้าใจกัมพูชากู้หนี้ต่างประเทศประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมในหนึ่งปีเงินกู้ส่วนใหญ่ถูกนำมาลงทุนลาวกู้หนี้ต่างประเทศมากกว่าเราถึง หกเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะกู้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของประเทศในหนึ่งปีและเงินกู้ส่วนใหญ่นำไปก่อสร้างดังนั้นลาวไม่สามารถใช้หนี้ได้รายได้ของชาติหนึ่งปีไม่เพียงพอที่จะใช้หนี้คนอื่นรัฐบาลลาวหมดเงินพยายามผลิตเงินเพิ่มทำให้เงินลาวตกลงถึง สามร้อยถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนหนึ่งเหรียญได้ สี่พัน กีบตอนนี้หนึ่งเหรียญได้ สองแสน กีบผมเชื่อว่าผู้นำกัมพูชาเข้าใจดีว่าประชาชนของเราต้องการอะไรและหวังอะไรจากรัฐบาลและพยายามใช้หนี้สินของจีนอยู่อันนี้น่าจะเป็นฝ่ายนิยมรัฐบาลอย่างหนักนะครับมาให้ข้อมูลเนาะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอ้าวแล้วประเทศของเราล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรก็เหมือนกันนั่นแหละเงินของพวกเราก็คงจะมีค่าแค่เอาไว้ให้เห็ดขึ้นประชาชนติดหนี้กันบานทั้งหมู่บ้านคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าในที่สุดกัมพูชาของเราก็คงจะไม่ต่างอะไรกับลาวหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับโดยเขาบอกว่าได้โปรดเถิดคิดในเชิงบวกบ้างอันนี้เป็นคนเดิมกับที่เคยมาตอบคอมเมนต์แทนรัฐบาลนะฮะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งนะครับมาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้โดยบอกว่ากลัวมากเพราะรัฐบาลกู้เงินมาเยอะมองให้ลึกลงไปหน่อยอย่ามองตื้นๆอันนี้เขาตอบกลับชาวกัมพูชาที่มาตอบแทนรัฐบาลนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสื่อรายนี้น่ะออกอากาศแต่ข่าวของประเทศอื่นไม่ออกข่าวในประเทศของกัมพูชาเลยอ้าวลืมไปแล้วเหรอว่าอัตรางานในประเทศของเราน่ะลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากหัวเราะให้ฟันหลุดคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเราคงไม่เป็นเหมือนลาวหรอกกัมพูชาของเราน่ะยังพอใช้หนี้จีนไหวและฉันเชื่อว่ามันจะหมดในไม่ช้าก็เร็วคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าศรีลังกาแลนด์ล่มสลายก็เพราะเป็นหนี้จีนตอนนี้ลาวก็กำลังจะไปถึงจุดนั้นในไม่ช้าเพราะพึ่งพาจีนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่ามัวแต่ลงข่าวของประเทศอื่นเลยประเทศของคุณก็จะเป็นแบบนี้ในไม่ช้าคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสงสัยจังทำไมพวกเราถึงไม่พูดถึงประเทศเขมรของเราแบบนี้บ้างหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็กลัวคุกนะสิ แล้วเจ้าของคอมเมนต์เขาก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่านั่นคือความจริงฉันอยากเห็นตอนเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆชาวกัมพูชาเองยังแปลกใจเลยนะฮะสื่อดีเด่นของกัมพูชาได้รับรางวัลจากภาครัฐนะครับแต่ไม่เคยออกข่าวในประเทศตัวเองเลยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเห็นแต่ข่าวของประเทศอื่นประเทศกูไม่เห็นมีข่าวเลยสงสัยเป็นกบในกะลาคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากัมพูชาตอนนี้เราไม่มีงานทำแล้วโรงงานใกล้จะปิดกันหมดแล้วคืออัตราการว่างงานของกัมพูชาเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเกือบสองเท่าเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่าปล่อยให้จีนได้มาครอบงำประเทศของเราโดยเฉพาะเงินกู้จีนตอนเนี้ยลาวกำลังแย่จีนคุมเกือบทุกอย่างกดขี่คนลาวเห็นได้ชัดเลยว่านี่คือสาเหตุที่คนไทยไม่ยอมกู้เงินจีนโดยเฉพาะการกู้เงินเพื่อพัฒนาเขมรเองก็ควรหลีกเลี่ยงเรื่องนี้เช่นกันคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าลาวเผชิญวิกฤตอย่างหนักเขมรของเราก็กำลังจะกลายเป็นหลุมของเอเชียเหมือนกันเพราะอัตราการจ้างงานลดลงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเผยแพร่แต่ข่าวของคนอื่นไม่ยอมมองดูตัวเองเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกคอมมิวนิสต์น่ะมันไม่ได้ต่างกันหรอกคงจะหมายถึงจีนเวียดนามลาวนั่นแหละนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้เขาบอกว่าพูดถึงแต่ประเทศอื่นโดยมองข้ามประเทศของตัวเองไปซะอย่างนั้นคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้บอกว่ากัมพูชาก็เหมือนลาวนั่นแหละโดนเวียดนามควบคุมเศรษฐกิจเอาไว้ชาวกัมพูชาคนต่อไปนะฮะบอกว่าเราก็เหมือนกับลาวนั่นแหละอย่าไปหัวเราะเยาะพวกเขาเลยคือเยอะมากนะฮะไอ้คำว่าลาวกับกัมพูชาเหมือนกันเนี่ยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าใครก็ตามที่ยืมเงินจีนไปทำธุรกิจก็ไม่ต่างอะไรกับขี้ข้าของพวกจีนต้องเรียนรู้นิสัยของจีนตอนเนี้ยพวกเราต้องเรียนรู้จากเขามากๆมีสี่ประเทศแล้วที่ต้องล่มสลายเพราะเป็นหนี้จีนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าประเทศที่มีผู้นำไม่สุจริตประเทศชาติก็จะพังทั้งหมดประชาชนในประเทศก็จะต้องอดตายคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าลาวอาจจะดีกว่าเขมรในอนาคตก็ได้นะเพราะพวกเขาอยู่ใกล้กับจีนคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพูดแต่เรื่องของประเทศอื่นไม่มองดูตัวเองเลยว่าแย่กว่าประเทศอื่นเสียอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าคนที่พูดถึงกัมพูชาเหมือนลาวเนี่ยคงไม่รู้จักเรื่องเงินเฟ้อเลยสินะเงินกีบอ่อนค่าลง สองถึงสาม เท่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ในปี สองพันสิบเก้า หนึ่งดอลลาร์น่ะได้ แปดหมื่นแปดพัน กีบแต่ในปี สอง พันยี่สิบสาม เนี่ยเท่ากับ สองแสน กีบเลยของขาดแคลนและแพงมากนี่คือวิกฤตในลาวในกัมพูชาเงินสกุลเรียวยังคงรักษาค่าของตนเองเอาไว้ได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย เรียวต่อดอลลาร์แต่สินค้าขึ้นราคาประชาชนก็ลดการใช้ลงแต่แต่ผู้ที่มาคอมเมนต์กลับบอกว่าวิกฤตที่ลาวเหมือนในกัมพูชาก่อนจะคุยเรื่องเม้นเนี่ยควรค้นคว้าหาข้อมูลก่อนนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่ากัมพูชากับลาวนะเศรษฐกิจก็ไม่แตกต่างกันหรอกเพราะต้องพึ่งพาทั้งเวียดนามและเสียมคอยดูแลให้คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าลาวน่ะเขายังปรับขึ้นค่าแรงให้กับประชาชนเลยนะเขาอาจจะหลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจนี้ง่ายๆก็ได้หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยการขึ้นค่าแรงน่ะมันไม่ถูกต้องเลยนะหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าลาวนะเขาปรับค่าแรงเรียบร้อยแล้วแต่ถึงจะปรับค่าแรงมันก็ไม่ได้ทำให้สินค้าถูกลงหรอกยิ่งจะเป็นการพากันให้สินค้าราคาสูงขึ้นไปอีกคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าออกแต่ข่าวคนอื่นข่าวตัวเองน่ะไม่มีเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่ามัวแต่เผยแพร่ข่าวของประเทศอื่นเลยอื่นเลยเผยแพร่ข่าวของประเทศตัวเองบ้างนะอีกไม่นานเศรษฐกิจของประเทศเราก็คงจะไม่ต่างกันกับลาวหรอกหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเราไม่สามารถถ่ายทอดข่าวที่ไม่ดีหรือข่าวเศรษฐกิจตกต่ำได้เหมือนประเทศอื่นหรอกนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอย่างที่รู้ลาวเจอวิกฤตแบบนี้มานานแล้วเพราะจีนมองหากำไรในลาวอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันที่ขายให้กับลาวเรื่องของเขื่อนลาวก็ต้องยกเขื่อนให้จีนเมื่อไม่มีเงินจ่ายตามหนี้ที่ค้างเอาไว้จีนรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วเลยต้องการให้ลาวยืมเงินจากจีนเกมจากจีนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการค้ากำไรในต่างประเทศจีนต้องยึดโรงงานในลาวอีกแน่ๆณเวลานี้คนลาวเดินไปทางไหนก็ตายหมดนี่เป็นเพราะการบิดเบือนรายได้ของประเทศจากกำไรเรื่องการท่องเที่ยวพวกเขาสูญเสียรายได้ส่วนนี้ไปอย่างมากการส่งออกสินค้าไปขายต่างประเทศของลาวโดยเฉพาะที่อเมริกาก็โดนตัดเรื่องของการเสียภาษีจากที่ไม่เคยเสียเลยก็เริ่มมาเสียน้อยแล้วก็เสียมากกัมพูชาของเราเองก็เช่นกันต้องพยายามหาเงินคืนจีนให้ได้เพราะนี่คือความเสี่ยงถ้าฉันพูดผิดไปต้องขออภัยคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแล้วเรื่องราวของประเทศเราล่ะทำไมไม่ยอมรายงานกันเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวไทยนะฮะเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้โดยการโพสต์ภาพนะครับเรื่องของประเทศที่เป็นหนี้ของประเทศจีนนะครับโดยอันดับหนึ่งเนี่ยคือลาวเลยนะฮะส่วนกัมพูชาเนี่ยเป็นหนี้จีนเฉลี่ยอยู่ในอันดับที่ประมาณอันดับที่สิบเอ็ดนะครับถ้าไม่รวมประเทศลาวนะครับอันดับหนึ่งที่เป็นหนี้จีนคือ ASEAN ส่วนไทยนั้นไม่ได้เป็นหนี้จีนเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไป ครับชาวกัมพูชาคนนี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าลาวยืมเงินจากจีนมากเกินกำลังตัวเองจึงส่งผลให้จีนมีอิทธิพลต่อลาวอย่างมากคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยนะครับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าอยากจับมือขอบคุณลาวกับเขมรมากๆเลยที่ทิ้งประเทศไทยไปแล้วเลือกฝรั่งเศสไม่งั้นคงต้องปวดหัวกับลาวกับเขมรอย่างหนักไม่รู้จักจบจักสิ้นคนไทยไม่ใช่คนใจดำหรอกนะแต่พวกแกเลือกอนาคตของพวกแกเองมาตั้งนานแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่าลาวกับเขมรน่ะไม่ได้แตกต่างกันหรอกถ้ากัมพูชาดูลาวเป็นตัวอย่างก็ควรนำเอามาปรับใช้อย่าให้ตัวเองเป็นเหมือนประเทศลาวหลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าเชื่อเถอะไม่นานหรอกกัมพูชาเราก็คงจะได้เป็นแบบลาวคอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งแอดขออนุญาตเลือกเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะฮะเป็นชาวไทยนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขมรกับลาวก็เป็นแบบเดียวกันเพราะเป็นหนี้จีนเยอะพอๆกันกลับและนั่นก็เป็นความคิดเห็นที่แอดนำมาฝากกันนะครับกับเรื่องราวของสื่อดีเด่นของกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus นะครับสื่อที่ไม่เคยออกอากาศเรื่องราวในประเทศของตัวเองเลยนะฮะจนชาวกัมพูชาเองยังตำหนิครับแต่ได้รับรางวัลสื่อดีเด่นจากรัฐบาลนะครับเพราะมีแต่ข่าวของประเทศไทยทั้งนั้นหลังๆนี่เริ่มกลัวนะครับเพราะไทยเข้าไปแย้งเยอะก็ไปออกข่าวเวียดนามบ้างออกข่าวอินโดบ้างออกข่าวลาวบ้างนะฮะถ้าก่อนหน้านี้บอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข่าวในเพจนี้คือข่าวของประเทศไทยและส่วนใหญ่เป็นข่าวไม่ค่อยดีนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ